เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะคอมพิวเตอร์เนี่ย ที่มันเข้าใจแต่เลข0กับเลข1เราจะสอนให้มันเข้าใจความหมายของภาษาคน ที่มันทั้งลึกซึ้งทั้งซับซ้อนได้ยังไง คือมันเป็นความท้าทายที่แบบว่าพื้นฐานสุดๆเลย แล้ววันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบกันครับ อ่ะ มาลองดูคำถามนี้กันครับ ง่ายๆเลย คือเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่า น้ำแข็งมันคือของแข็ง แล้วมันก็ไม่เหมือนกับไอน้ำใช่ไหมครับ แต่แล้วคอมพิวเตอร์ล่ะ มันจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีสุดทึ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คำตอบของปริศนาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า word embedding ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการแปลงคำศัพท์ทุกคำให้กลายเป็นตัวเลขชุดหนึ่ง ที่เราเรียกกันเท่ๆว่าเวกเตอร์นั่นเอง ซึ่งในเวกเตอร์พวกนี้แหละ มันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างเลย ทั้งความหมาย ทั้งความสัมพันธ์ของคำนั้นๆเอาไว้ โอเคครับ มาเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันคนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Word2Vec ลองนึกภาพตามนะครับว่าเจ้า Word2Vec เนี่ย มันเป็นเหมือนกับนักสืบจอมทำนาย ที่คอยสืบเสาะหาความหมายของคำต่างๆ จากร่องรอยที่อยู่รอบๆ ตัวมันนี่แหละ หลักการของ Word2Vec เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากเลยครับ คือมันเชื่อว่าเราจะเข้าใจความหมายของคำคำหนึ่งได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าคำนั้นน่ะมันชอบไปอยู่ใกล้ ๆ กับคำว่าอะไรบ้าง พูดง่าย ๆ คือมันจะโฟกัสแค่บริบทที่อยู่ติดกันแคบๆ รอบตัวมันเท่านั้นเอง และนี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย ไอแนวคิดเรื่องหน้าต่างคำศัพท์เล็ก ๆ เนี่ย มันเหมือนกับนักสืบที่ไปถึงที่เกิดเหตุ แล้วก็ดูหลักฐานแค่ตรงนั้น ไม่ได้ไปสนใจภาพรวมของคดีทั้งหมดเลย ซึ่งไอ้วิธีนี้นะครับ มันทำให้ Word2Vec เก่งมาก ในการจับความสัมพันธ์ทางไวยากรณ์ หรือความแตกต่างเล็ก ๆ น้อยๆของภาษา ทีนี้ในตัว Word2Vec เองเนี่ย มันก็ยังมี 2 วิธีสืบสวนย่อยๆ อีกนะครับ แบบแรกเรียกว่า CBOW อันนี้คือดูคำข้างๆ แล้วทายว่าคำตรงกลางคืออะไร ส่วนอีกแบบหนึ่งคือ Skipgram อันนี้ทำกลับกันเลยครับ คือดูคำตรงกลาง แล้วไปทายว่าคำรอบๆ เนี่ยน่าจะเป็นอะไร ซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้า Skipgram เนี่ยนะ มันจะเก่งเป็นพิเศษเลยเวลาเจอคำที่แบบนานๆโผล่มาที หรือคำศัพท์หายากๆ เอาล่ะ หลังจากที่เราเจอนักสืบไปแล้ว คราวนี้มาพบกับผู้ท้าชิงคนที่สองกันบ้างครับ นั่นก็คือ GloVe หรือในฉายา นักสถิติผู้มองภาพรวม บอกเลยว่าวิธีคิดของเจ้านี่ แตกต่างจากคนแรกแบบคนละขั้วเลยครับ คือถ้า Word2Vec เป็นนักสืบที่ดูแค่ที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ GloVe เนี่ยมันเหมือนนักสถิติที่ไปนั่งอ่านหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดเลย มันไม่ได้มองแค่คำที่อยู่ติดกัน ไม่ใช่เลย แต่มันจะกวาดข้อมูลสถิติจากเอกสารทั้งหมด เพื่อทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของคำศัพท์ในภาพที่ใหญ่มากๆ หัวใจของ GloVe เนี่ยนะครับ มันเริ่มจากการสร้างตารางยักษ์อันหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย ที่เรียกว่าเมทริกซ์การปรากฏร่วมกันครับ ในตารางนี้ก็จะบันทึกไว้หมดเลยว่าคำทุกคำในคลังข้อมูลของเราเนี่ยมันเคยปรากฏอยู่ใกล้ๆกับคำอื่นบ่อยแค่ไหน ซึ่งเนี่ยแหละคือข้อมูลดิบ ข้อมูลตั้งต้นที่สำคัญที่สุดของมันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ความเจ๋งของ GloVe เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การนับเฉยๆนะครับ แต่มันอยู่ที่การเอาค่าสถิติพวกนั้นมาเทียบเป็นอัตราส่วนต่างหาก อย่างเช่นนะ มันจะเห็นว่าอัตราส่วนที่คำว่าน้ำแข็งไปปรากฏคู่กับของแข็งเนี่ย มันสูงกว่าอัตราส่วนที่ไอน้ำไปคู่กับของแข็งมากๆเลย ไอการเปรียบเทียบอัตราส่วนเนี่ยแหละครับ คือไม้เด็ดที่ทำให้มันแยกแยะความหมายของแต่ละคำออกมาได้
เอาละครับ ถึงเวลาจับทั้งสองตัวนี้มาชกกันบนเวทีแล้ว มาดูกันแบบหมัดต่อหมัดไปเลย ระหว่างนักสืบจอมทำนายที่มองแค่ไกลๆ กับนักสถิติผู้มองภาพรวมที่กวาดข้อมูลทั้งหมด มาดูกันว่าใครมีดีอะไร
ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ฝั่ง Word2Vec เนี่ยปรัชญาของมันคือการทำนายใช่ไหมครับ มันจะดูแค่บริบทใกล้ๆ แล้วก็ใช้ Neural Network ในการเรียนรู้ ในขณะที่ฝั่ง GloVe เนี่ยปรัชญาของมันคือสถิติล้วนๆเลย มันมองข้อมูลภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์มาหาความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ คือเรียกได้ว่ามันแตกต่างกันตั้งแต่รากฐานความคิดเลย
โอเค พอเข้าใจความแตกต่างทางทฤษฎีแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราควรจะเลือกใช้อันไหนดี มาดูกันครับว่าเครื่องมือไหนเหมาะกับงานแบบไหน
อันนี้เป็นเหมือนไกด์ฉบับย่อๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากำลังทำโปรเจกต์ที่ใช้ข้อมูลเฉพาะทางมากๆ อย่างพวกเอกสารทางการแพทย์หรือคู่มือเทคนิคอะไรแบบนี้ แล้วอยากจะ train โมเดลใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย ให้มองไปที่ Word2Vec ครับ แต่ถ้าเราแค่อยากได้โมเดลสำเร็จรูปที่มันเข้าใจความรู้ทั่วไปอยู่แล้ว ใช้งานง่ายๆ ไม่หนักเครื่อง GloVe คือคำตอบที่ใช่เลย แต่ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าทั้ง Word2Vec แล้วก็ GloVe เนี่ยถือเป็นเครื่องมือรุ่นบุกเบิกที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่แน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีโมเดลรุ่นใหม่ๆ ที่ล้ำหน้ากว่าอย่าง BERT ออกมาแล้ว ซึ่งพวกนั้นก็จะเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนได้ดีกว่า แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าสองตัวนี้ก็ยังคงมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในงานที่ต้องการความเร็วและความเบาของโมเดล
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับ ในวันที่คอมพิวเตอร์มันเริ่มจะเก่งภาษาขึ้นเรื่อยๆ จนเส้นแบ่งระหว่างความเข้าใจของคนกับเครื่องจักรมันเริ่มจางลงทุกที คำว่าเข้าใจ ความหมายของคำสักคำเนี่ย แท้จริงแล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ ก็เป็นคำถามที่น่าจะทำให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ